สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปยะลากันนะครับผม อันนี้เราก็เติมน้ำมันก่อนไปนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปัตตานีนะครับผม ปั๊มน้ำมันปตท.ทางจะไปยะลานะครับ จัดไปเลย101
Ni apa tadi bang? Oh, lama lah.
น้ำมันก็ลิตรละ29 บาทนะครับตอนนี้ เริ่มแพงแล้วนะครับ ต่างจากช่วงโควิดแรกๆ ก็ 15-16 บาท ขึ้นมาเป็น2เท่า แพงแพงแพง เริ่มไปกันเลยว่ะ โอ้ คุณลุงตัวแรงนะครับ ตัวแรงยุค90ไปแล้วตอนนี้เป็นทางไปยะลาเลยนะครับผม เป็นทางตรงยาวๆนะครับ รถก็ไม่ค่อยมี เราก็สามารถบิดเต็มปอกเลยนะครับผม แต่หนึ่งอย่างที่ผมสังเกตได้นะครับ ก็คือ รถผมเนี่ย รอบไม่เกิน 10,000 รอบนะครับ ทั้งๆที่ผมตั้งรอบไว้ที่ 11,000 รอบนะครับ ไฟแจ้งเตือนก็ไม่มีนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ขึ้น ได้สุดแค่ 10,000 รอบนะครับ มาดูกันยาวๆเลยนะครับผมว่ามันจะขึ้นไหมครับ หรือว่าจะอยู่ที่ 10,000 รอบถนนโล่งขนาดนี้นะครับ ถ้าสามารถทำรอบได้เยอะกว่านี้น่าจะแรงกว่านี้นะครับผม แต่ก่อนที่ผมเคยวิ่งนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ผมก็วิ่ง 104 105 นะครับ แต่ตอนนี้แค่ 103 นะครับรถผมไม่มีกันสะบัดนะครับ ผมก็วิ่งเพียวๆเลยนะครับผม ก็อันตรายหน่อย แต่ก็ให้มีสติในการขับรถนะครับ ตอนนี้ที่ผมใช้ก็คือท่อ Akrapovic นะครับ 18 นิ้วนะครับ เสียงก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับ ในการรีวิวท่อนะครับ แต่อัตราเร่ง ไอ้ต้นนะครับ ก็ดีขึ้น แต่ว่ารอบปลายเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่ามันยังติดที่ 10,000 รอบนะครับ มันยังไม่อันนั้น ก็เลยต้องหาสาเหตุแก้ตรงนี้ก่อนนะครับ ถึงจะทำรีวิวเรื่องท่อได้ สัตว์ยาวๆครับ 103 ครับ ยาวไปยาวไปเลย นี่ก็เข้าด่านแล้วนะครับผม ที่จริงอาจจะต้องมี ใบข้ามจังหวัดนะครับ แต่ผมก็มีนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ตรวจไม่ได้เช็คนะครับผม เราก็ผ่านทางไปได้เลยนะครับ นี่ก็ใกล้ถึงยะลานะครับผม ใกล้ถึงเมืองยะลาครับ ตรงนี้เขาก่อสร้างผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะทำอะไรนะครับ แต่ดูทรงน่าจะสวยมากเลยนะครับผม นี่ก็เป็น ด่านท่าสาบนะครับ ถ้าไปตรงก็ไปเจอโรงพยาบาลยะลานะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าตลาดใหม่นะครับผม แล้วก็ทะลุไปตลาดเก่าได้นะครับ